อ่ะพี่เห็นตรงไหน
เนี่ยเขาลอยออกมาจากตรงนี้นะเนี่ยเขาวิ่งลง
ลอยมาตรง
เนี่ยเขาวิ่ง
ตรงนั้นอะ
ใช่
จมจากตรงนี้เลย
ใช่เขาวิ่งจากตรงนี้ เนี่ย
อ่า
แต่แล้วเขาก็ค่อยๆจมลงไปอ่ะเพราะเราวิ่งมาให้แฟนถอดเสื้อ พอถอดเสื้อเสร็จทำอะไรไม่ได้แฟนก็วิ่งตรงนู้นกะไปดักตรงนู้นเขาคิดว่าเขาจะทะลึ่งมาอีกรอบนึงเขาก็ไม่ทะลึ่งแล้วเพราะเขาจมไปแล้วไงเหลือแต่ผมไง แล้วค่อยๆจมลงไปเลย
เราค่อยๆ
เราเนี่ยแหละ
จุดที่พี่โยน ลงไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะเราเนี่ยเราวิ่งมาทางนี้แฟนถอดเสื้ออยู่แล้วก็เอาถุงเสื้อแฟนแล้วก็ตัวเองก็ใจก็อยากจะช่วยเขาจะถอดเสื้อลงไปช่วยเขาเหมือนกัน
อ่า
แต่มันคือแบบเขาหมดแรงแล้วอ่ะจมแล้วอ่ะคือไม่ไหวเหมือนกระตุกขึ้นมาอย่างเงี้ยแหงนหน้ามองเราอ่ะ
ครับ อ่า โอเคทีมงานมาแล้ว ขอบคุณมากพี่
ลงวะ
อ่า
มี เหรียญบาท เหรียญห้าเลยครับ
เอาในรถไหม
เหรียญห้า
ใช้เหรียญทำอะไรอะครับ
ซื้อทางไง
อ๋อ
ซื้อทางเลยไอ้นี่
เอาเหรียญไหมมีไหมถ้าผมไปเอาในรถ
นี่
มีไหม
นี่
ผมมีเหรียญบาทเอาไหม
เหรียญบาท
เดี๋ยวไปเอาต้องไปเอาในรถอะรอไหม
ได้มี
อยู่นี่อยู่นี่
น้าจะมีน้า
เจอป่ะ
โอ้ยขอบคุณ
อ๋อมี
ซื้อเจ้าแม่ซื้อทางซื้อทาง ครับสวัสดีครับนายยอดนะครับตอนนี้ก็อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับได้อยู่ที่เกิดเหตุนะครับเหตุจมน้ำนะครับได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลา 6:30 น.นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังได้เตรียมการนักประดาน้ำนะครับได้เตรียมการ
ไหนหลังลง
เชือกอ่ะ
อยู่พี่หัว
เดี๋ยวผมถอย
จมน้ำนะครับต่อไปนะครับจึงอยากให้ คนช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับร่วมกตัญญู นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้โดยปลอดภัยและ
เราจะลงจับเชือกก่อน
สวัสดีนะครับเพื่อนๆช่วยรบกวนช่วยแชร์กันนิดนึงนะฮะ ผมบังพี่ปะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง ตัวใหญ่ดึงไม่ไปเลย น้ำแรงไหม
สักครู่นะครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็ลงน้ำไปแล้วนะฮะ รับแจ้งเป็นชายสูญหายในน้ำเมื่อประมาณ 6:30 นะครับโดยประมาณนะครับ
ตอนนี้กำลังเช็คอุปกรณ์อยู่นะครับอุปกรณ์การดำน้ำนะครับก็ เพื่อที่จะไม่ประมาทนะครับ พร้อม นะครับ ก่อนที่จะ ทำการ ตอนนี้เจ้าที่ลงไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่ธนวัน
ขอให้ ลงไวนะครับ
สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีคุณมดด้วยนะฮะ คลองปะปาครับน้องปาล์ม ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับว่าหยุดตรงไหนนะครับหยุดตรงไหนอ้าวเจอแล้วปะ เพื่อนๆฮะผมรู้สึกเหมือนกับว่า
บอกให้ยูเทิร์นนี้ บอกโบกรถให้ยูเทิร์นเอาไปจอดหน่อย
อ้าว อ่า เจอแล้วหรือเปล่า เลี้ยวล่ะ นะครับทีมค้นหาทางน้ำ อ้าวเหมือนจะ เปลี่ยน เหมือนจะเปลี่ยนแกนนะครับ นะครับอ้าว เจอหรือเปล่า เจอหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นนานแล้ว สวัสดีครับ
ไม่ไหลไม่ไหลนิ่งนิ่ง น่าจะคนเดียวกันนะที่ไปโดดสะพานนะ ใช่เหรอ น่าจะ
เห็นว่าพี่เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เอารูปมาให้ดูเขาบอกไม่ใช่
โดดตามเลยเจอแล้ว โดดตามเลย น้ำไม่ไหลอ่ะน้ำนิ่ง
เขาดูรูปแล้วเห็นบอกว่าคนเนี้ย
พกยาพ่นด้วยเนี่ยแม่งลอยคอมาจากแยกมานะ ไม่ใช่เขาโดดลอยยังไง พกยาพ่นด้วยเหรอพี่
ต้องเตรียมพร้อมด้วย
แม่กลับก่อนเลย
ข่าวสดแต่เช้าเลยฝากแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กันนิดนึงนะฮะ รับแจ้งเมื่อตอน6 โมงกว่าๆนะครับสูญหายในน้ำ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัย ของร่วมกตัญญูทีมนาที จากส่วนกลางนะครับ มาร่วมค้นหา นะครับ สวัสดีครับ
ยืนอยู่เนี่ย คนเห็นก็ยืนอยู่เนี่ย
เนี่ยเจอแล้วก็เจอแล้ว ใช่ไหม
ไอ้ตรง
เจอใช่ไหม
ไอ้ขึ้นนู่นใช่ไหม
พบแล้วนะครับ
ผ้า ล่ะหลังรถหลังรถ
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว ท่านผู้ชมเจอแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะ ให้เห็นไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยววางแผนก่อนว่าเอาขึ้นเสร็จแล้วจะวางตรงไหน ไม่ใช่ผมอยากให้เก็บไว้ในรถ เพราะว่า รถมันติดคนมันเยอะมันมุงแล้วรถมันลุงตุงนังเนี่ยเราว่าเราจะวางแผนยังไงดี
ก็เอารถบังแล้วก็ไปตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยว
ใช่ไหมไปวางเขา
ต้องคุยกับนอเขต
นะ
นี่ครับ รอถามถูกนะครับ นี่เล่นร้อยเวรนะครับ นี่ร้อยเวรคนเดียว ใช่เนี่ย ขึ้นมาประชาชื่นนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่ารอร้อยเวรประชาชื่นนะครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยผมขอลงไลฟ์ เพื่อเก็บคลิป ปูข้างล่างไหมพี่หรือข้างบนเพราะกลัวคนมุง เห็นตำรวจจะว่า พบแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะ
ไม่ใช่เหรอ
ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวขออัดคลิปนะฮะ ยังไงขึ้นมาก็ดูไม่ได้
ไปเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
ผมช่วยเจ้าหน้าที่ปูผ้าก่อน คนละคนใช่ ป้าก็เห็นภาพแล้ว
ผ้ามันสั้น อยู่ในห่ออย่างดีเลย แต่บอกอยู่ในห่อไม่ต้องถาม
เสื้อมันไม่ใช่เฮียเสื้อมันแต่งตัวดีกว่า
ใช่เพียง
เฮียจะร้องไม่ใช่ อัดคอกูเลย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเก็บภาพเป็นคลิปวิดีโอก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นมายังไงเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอทีม ร้อยเวรนะครับเดี๋ยวต้องรอร้อยเวรมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปช่วย ทางนี้นะครับ นะขอลงก่อน ขอแสดงความเสียใจนะฮะทุกท่านขอบคุณมากที่เข้ามาฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเอาผ้าก่อนเอาผ้าได้แล้ว นะถึงอย่างไรผมก็ถ่ายให้เห็นไม่ได้แต่ว่าคนละเคสกับเมื่อคืนแน่นอนที่ชาร์จตัวได้ที่สะพานพระราม 7นะครับคนละคนกันนะฮะ เหตุก็คือเขาลงไปเมื่อตอนเขาเห็นนะตอนที่เฮือกสุดท้ายแล้วประมาณช่วงเวลา 6:30 นนะครับรับแจ้งนะ 6:30 นโดยประมาณนะฮะเห็นว่าโดดลงไปไม่ได้โดดลอยคออยู่ตอน 6:30 นแล้วก็แจ้งเลยแล้วก็เฮือกสุดท้ายจมลงไปนะครับผมอัดคลิปป้าคนหนึ่งไว้เดี๋ยวผมไปลงในช่อง เดี๋ยว คลิปนี้จะยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปเก็บภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับทุกท่าน ถ้าสดอะแบนแน่นอน ตอนที่ลงไป เจอเลยไหมฮะหรือว่ายังไง
ไม่เจอครับไม่เจอ เพราะว่าตอนที่ลงไปอ่ะออกจากฝั่งมาน่าจะค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าคือที่ประชาชนเขาชี้อะครับ มันก็จะไม่ตรงจุดมาก เพราะว่าตอนที่พวกเราลงไปอ่ะ คือมันไปเจอคานใหญ่ครับ คานในน้ำอ่ะคานใหญ่แล้วก็ถอยหลังใช่ถอยหลังกันไปแล้วถึงจะไปเจอ
ใต้น้ำ อืม
ถ้าตามแนวที่เขาชี้อ่ะไม่เจอครับเหมือนกับว่าศพอ่ะจะออกไปทางแนวในฝั่งนู้นมากกว่า ใช่ครับ
คือไหลไป
ไหลไปครับ น่าจะไหลไป
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นฟองอากาศเปลี่ยนจากแนวนี้นะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนมาเป็นแนวขวางแบบเนี้ยแนวยาวแบบเนี้ย
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเจอหรือยังฮะช่วยเล่าให้หน่อย
คือ ตอนนั้นยังไม่เจอครับ ตอนนั้นน่ะนอนก็คือสไลด์
สไลด์
หลบคานใหญ่อะครับ คานใหญ่ใต้น้ำอะครับ
อ๋อ
หลบไปแล้วก็ถอยหลังไปแล้วก็ไปเจอ
ครับ
พอไปเจอเนี่ย
ครับ
น้องก็จะเอาคนตัวหลังอะครับเขาก็จะส่งผู้เสียชีวิตอะมาข้างหน้าเรา
ครับ
เราก็เป็นคนผูกเพราะเราตัวแรกเราถือเชือกนะครับ
อ๋อ
เราก็ผูก
คือเขาเจอก่อน
เขาเจอก่อนครับ ตัวหลักเจอ
อ๋อไม่รู้ว่าคว้าเจออะไรแขนขา
ใช่ครับ เห็นน้องเขาบอกว่าเจอหัวครับ
เจอหัวเลย
เจอหัวแล้วก็ถอยเอามือไปเอื้อมไปหยิบ
สภาพศพนี่แข็งหรือยังครับพี่
ขึ้นมา เท่าที่จับก็ยังครับยังพอนี่อยู่ยังพอนิ่งๆอยู่ใช่ครับ
ยังนะ ยังนิ่มอยู่
ก็น่าจะไม่กี่ชั่วโมงอะครับ
อืม ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็พวกผมมาเร็วด้วยไง แล้วก็ทำงานเลย
จากประสบการณ์
ครับ
คิดว่าอันนี้ช้าหรือเร็วฮะ
อันนี้เร็วนะ
อันนี้เร็ว
เร็วครับเร็ว
เร็วกว่าครั้งที่เจ้าพระยา
ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าพระยาบอกไม่ได้เพราะน้ำมันไหลแต่คลองประปาน้ำไม่ไหลครับ
ครับผม ครับผม
ก็คือเราทำงานง่ายทำงานง่าย แต่เจ้าพระยาคือด้วยกระแสน้ำอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างครับ มันก็เลยทำให้การหามันค่อนข้างยากกว่าน้ำพวกน้ำคลองน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้ามีจุดชัดเจนอ่ะ หวังผลแน่นอนครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ยังดีที่มีประชาชนเห็นแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ให้จุดนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ยังไงขอบคุณมากครับพี่เห็นไหมครับ
ครับครับ
ฮะ ใช่ไหมฮะใช่พูดพี่พูด
แกช็อก
คือพี่เขาเห็นว่าช่วยไม่ได้
ใช่ก็เห็นเนี่ยตาก็เตรียมถอดเสื้อลงไปช่วย ก็ช่วยไม่ได้ ไปเดี๋ยวค่อยทำบุญให้น้องเขาค่ะ
ป่ะ